ผมรวิทย์ โชติธนวัฒน์ชัยนะครับ ในนามประธานชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวและอนุรักษ์อุ้มผางนะครับ เมื่อวานวันที่ 17 ตุลาคม 2564 นะฮะ ได้ร่วมกับ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า อุ้มผางและก็ฝ่ายปกครองอำเภออุ้มผางนะฮะได้เข้าไปสำรวจ เส้นทางแหล่งท่องเที่ยวอำเภออุ้มผางคือไปน้ำตกทีลอซู คือทางน้ำก็ต้นน้ำแม่กลอง นะฮะในเส้นทางที่ล่องแพยางกันนะฮะก็ไปดูว่า มีร่องน้ำเป็นยังไงบ้าง มีปัญหาอุปสรรคในการที่จะรองรับนักท่องเที่ยวในฤดูกาลนี้ไหมนะฮะอันนี้ประเด็นที่หนึ่ง ก็อีกส่วนหนึ่งเราก็ไปทางบกนะเพื่อว่าตรวจสอบเส้นทาง 25 กิโลเมตรเนี่ยที่เข้าไปน้ำตกทีลอซูเนี่ย มี ปัญหาในเรื่องการเดินทางไหมเช่นดินถล่มสะพานชำรุดอะไรนี่นะฮะ เมื่อวานนี้เราก็ได้ สองประเด็นนะหลักว่าทางน้ำเนี่ยปีนี้น้ำหลากน้ำขึ้นเยอะ ล่องน้ำที่เราล่องแก่งเนี่ย โล่งโปร่งนะฮะ สิ่งกีดขวางก็แทบไม่มีเลยนะอันนี้ปลอดภัยแน่นอนแล้วก็ อีกส่วนหนึ่งเราก็ได้เก็บขยะที่มากับลำน้ำแล้วก็ติดต้นไม้บ้างติดเกาะที่มันดูแล้วไม่สวยงามก็เก็บมาได้ประมาณ 3-4 คันรถนะครับ ส่วนทางบกนี่ผมไปเองนะฮะก็ไปดูว่าเส้นทางบางจุดก็มีการถูกเซาะกัดของน้ำป่านะก็อาจจะบางถนนบางส่วนเนี่ยมีเลนเดียวก็อีกบางเลนก็อาจจะอันตรายเราก็ทำสิ่งกีดขวางกั้นไว้ให้บอกเขตไว้ บางพื้นที่เป็นทางดินก็ยัง ดินจะเป็นโคลนนะฮะเป็นร่องลึกอยู่นะฮะ แล้วก็บางส่วนก็มีดินสไลด์บ้างนะแต่ว่าถามว่าเดินทางไปได้ไหมไปได้ปกติ แต่ต้องมีการซ่อมแซมโดย 25 กิโลเนี่ย จะประมาณ 10% นะที่เราจะต้องไปปรับปรุงให้มันดูสะดวก ของนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวเท่านั้นเอง ถ้าหากฝนไม่ตกแล้วอีกสักอาทิตย์หนึ่งออกพรรษาแล้วเนี่ย ถ้าดินแห้ง แดดออกมากๆเราก็สามารถเอารถเนี่ยไปเกตปรับ ได้แหละถนนนะก็วิ่ง ไปน้ำตกทีลอซูได้สะดวก หลังจากที่เราไปสำรวจมาเมื่อวานเนี่ยเราก็จะเอา เส้นทางท่องเที่ยว ทีลอซูเนี่ยทั้งทางน้ำทางบกเนี่ย มาเข้าที่ประชุมนะร่วมกับฝ่ายปกครองท่านนายอำเภออุ้มผางแล้วก็เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า อุ้มผางแล้วก็ฝ่าย สาธารณสุขอำเภออุ้มผางนะเพื่อมาวางมาตรการ ความปลอดภัย นะเรื่องการเดินทางแหล่งท่องเที่ยว 1 2 เรื่องการคัดกรองเรื่องการแพร่มาตรการ ป้องกันนะการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิดที่อำเภออุ้มผางอีกครั้งหนึ่งถึงจะมาสรุปว่าเราเหมาะสมที่จะเปิด ท่องเที่ยวอำเภออุ้มผางวันที่เท่าไหร่เดือนไหน แต่ทางชมรมเราได้เสนอว่า ถ้าวันที่1พฤศจิกายนเป็นต้นไปเนี่ยมันเป็นไฮซีซั่นของทุกปีแล้วก็เป็นเวลาที่เหมาะสมนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็รอหลังจากการประชุมก่อนว่า มันจะ ติดขัดไหม หรือฝ่ายต่างๆเนี่ยจะเห็นด้วยไหมนะก็เอาตรงนี้มารวมกันก่อนนะเราถึงจะประกาศเป็น เปิดน้ำตกเที่ยวทีลอซูที่ชัดเจนนะฮะอย่างเงี้ยก็คงจะอยู่ประมาณนี้นะฮะเรื่องเส้นทางท่องเที่ยวทางบกทางน้ำไม่มีปัญหาแล้วนะตอนนี้มาตรการคัดกรองโควิด -19 เนี่ยไม่ว่าฝ่ายต่างๆจะร่วมกันเนี่ยก็ไม่น่าจะมีปัญหาเพราะว่าเรามีตัวอย่างหลายๆพื้นที่นะที่เขาเที่ยวกันแล้วเขาใช้แบบเนี้ย
แม่เขานี่ขึ้นก่อนดีป่ะ จะได้เอาถุงดำชนได้
ไม่เห็นตัวผมนะอนาคตเนี่ย ก็ต้องใช้อยู่นะฮะโครงการ ไทยชนะนี้เรายังใช้อยู่ แต่มาตรการป้องกันเชื้อไวรัสโควิด -19 ในฤดูกาลท่องเที่ยวนี้ ก็ทางชมรมร่วมกับเจ้าที่สาธารณสุขหรือโรงพยาบาลอุ้มผางเราจะมีมาตรการเพิ่มเติมนะหากมีการเปิด ให้นักเที่ยวมาเที่ยวอำเภออุ้มผางในเดือนพฤศจิกายนนี้ นะครับเราก็คงจะมีมาตรการเข้ม ขึ้นมากกว่าเดิมนะครับก็รอฟังข่าวนะฮะจาก อำเภออุ้มผางว่า ครับวันนี้ 17 ตุลาคม 2564 นะครับ ทางทีมงานของประธานชมรมและคณะกรรมการบริหารชมรมท่องเที่ยวและอนุรักษ์ผาง ได้มาตรวจสอบเส้นทางเข้าน้ำตกทีลอซู นะครับ แล้วก็แอเรียต่างๆในพื้นที่ที่จะรองรับท่องเที่ยวในฤดูหนาวนี้นะครับ ก็ ภาพรวมๆก็ถนนหนทางนะครับ พื้นที่ก็ไม่ได้มีความเสียหายมาก นะครับ ก็ยังคงสภาพเดิมนะคิดว่าเปิดฤดูกาลท่องเที่ยวปีนี้ ก็คงไม่ มีปัญหานะฮะในการเดินทางและทางน้ำและทางบกนะครับวันนี้ถือว่าเป็น นิมิตหมายที่ดีที่เรามาเห็นสภาพป่าอย่างสมบูรณ์นะ แล้วก็อาจจะเงียบเหงาหน่อยเพราะว่าเราไม่ได้เปิดท่องเที่ยวมาร่วมๆ2 ปีนะฮะเนื่องจากมาการล็อกดาวน์ของภาครัฐบาล แล้วก็เรื่องการแพร่ระบาด ของเชื้อไวรัสโควิดนะครับ ครับขอบคุณครับ